ก็วันนี้ก็จะมาเมาส์มอยเรื่อง อาชีพยอดฮิตของคนต่างแดนนะจ๊ะในประเทศสวีเดน มีที่จุ๋ม รู้มานี่ก็มีประมาณ 3 อาชีพหลักๆนะจ๊ะ อาชีพที่ 1 ก็คือ อาชีพทำความสะอาด อาชีพที่ 2 ก็คือเป็นผู้ช่วยพยาบาล แล้วอาชีพที่ 3 ก็คือ นวดแผนโบราณนะจ๊ะ 3 อาชีพนี้ก็คืออาชีพหลักๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็ตัวเองก็จะมาเล่าเรื่องอาชีพผู้ช่วยพยาบาลในโรงพยาบาลนะจ๊ะ ใน1วันว่าทำอะไรบ้าง ตามมาเลยนะจ๊ะ ตามมาชมนะจ๊ะ มาเดินมาเข้ามาที่ทำงาน ก็พอดีเจอคนเขาเอาอาหารเช้ามาแจกจะอาหารเช้ามาแจกสำหรับเพราะว่าคนกำลังจะไปเลือกตั้งเขาก็อยากจะให้เลือกตั้งของเขาเอง เขาบอกว่ารอติดนะจ๊ะ ก็เรียบร้อยนะจ๊ะวันนี้เรียบร้อยวันนี้ก็จะเริ่มไปทำงานนะจ๊ะตอนนี้ก็ประมาณ 6:30 น.เริ่มงาน 6:45 ตามมาเลยนะจ๊ะตามมาเลยเริ่มงานแล้วจ้า สาวอยู่ยังไม่มีคนมาถ้ามีคนมาแล้วจะ ถ่ายไม่ได้ ร้อยนะจ๊ะวันนี้ก็ประมาณ ตอนนี้ก็เที่ยงก็ถึงเวลาที่จะไปกินข้าวแล้วจ้า สรุปเลยนะจ๊ะสรุปเลยก็คือเช้า 6:45 เราก็เริ่มงานแล้วก็ปั๊มงานเข้า ปั๊มเข้างาน แล้วก็ 7 โมงก็คือรับช่วงจากพนักงานกลางคืน แผนกที่จุ๋มทำจะเป็น พยาบาลคนหนึ่งแล้วก็ผู้ช่วยพยาบาลคนหนึ่ง เราจะต้องทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มนะจ๊ะเพื่อจะ ช่วยคนไข้ประมาณ 7 คน ส่วนผู้ช่วยพยาบาลก็มีหน้าที่ตรวจว่า คนไข้มีอาการเป็นยังไงบ้างมีไข้ไหม ความดันเป็นยังไงบ้างแล้วก็เจาะเลือดแล้วก็ให้อาหาร แล้วก็ คนไข้ที่เข้ามาจากห้องผ่าตัดเขาก็จะมีแผลเราก็ต้องดูว่าแผลเขามีเลือดออกไหมถ้ามีเลือดออกเราก็จะต้องเปลี่ยน ทำความสะอาดใหม่ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มดูแล ว่า คนไข้ ต้องการความช่วยเหลืออะไร มากกว่านี้ไหม จากนั้น ถ้ามีอะไรผิดปกติกับคนไข้เราก็จะต้องบอกพยาบาลทันทีเพื่อว่าพยาบาลจะได้ช่วยให้ ยาหรือว่า ฉีดยาหรือว่าอะไรอย่างนี้นะจ๊ะอันนี้ก็คือหน้าที่ของพยาบาล หลังจากนั้นประมาณสัก ประมาณเที่ยงก็พักเที่ยงประมาณ45นาที พอ45นาทีเสร็จเราก็เข้ามาทำงานแล้วก็ดูแลคนไข้อีกว่าคนไข้ต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมคือก็จะวนเวียนอยู่นี่เราจะต้องอยู่วนเวียนดูแลคนไข้ให้ได้แบบ เพื่อว่าถ้ามีอาการที่ว่าฉุกเฉินเราจะได้ช่วยคนไข้ได้ทัน จากนั้นประมาณบ่ายโมงพนักงานกะกลางเย็น ตอนเย็นเขาก็จะเข้างาน แล้วเขาก็จะอ่าน ประวัติของคนไข้จากนั้นประมาณ 2:30 เขาก็จะมารับช่วงต่อจากเราต่อ แล้วเราก็ เลิกงานประมาณ 3:30 นะจ๊ะ 3:30 เราก็เลิกงานนะจ๊ะอันนี้ก็คือหน้าที่ ของผู้ช่วยพยาบาลในโรงพยาบาล ก็มันแล้วแต่ว่าแผนกไหนเราทำงานแผนกไหนหรือว่าคนอื่นก็ทำคือหน้าที่มันก็จะคล้ายๆกันนะจ๊ะคล้ายๆกันแต่ก็จะไม่เหมือนกัน แต่ก็ รักอาชีพเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะจ๊ะคนเรา ถ้าจะอยู่ได้นานก็คือต้องเป็นคนที่รักและก็เหมาะสมที่จะเป็นผู้ช่วยพยาบาลก็ต้องมีจิตใจที่ ต้องมีความอดทนนะจ๊ะแล้วก็รักอาชีพขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณมากที่ว่า ติดตามชมแล้วก็เป็นกำลังใจขอบคุณมากค่ะสวัสดีนะคะ